สวัสดีครับ บังวุฒภูเก็ตครับผม ท่านกำลังหาจอ หาปลา จอหาหมึก จอหากุ้ง หรือจอหาที่อยู่ของปูนะครับ สามารถเข้าไปติดตามนะครับ ทางช่องทาง YouTube หรืออื่นได้นะครับ นี่คือเฟซหลักของผมนะครับ ชื่อบังวุฒภูเก็ต จี พี เอส ตกปลา พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ ตามนี้ได้เลยบังวุฒภูเก็ต จี พี เอส ตกปลากับ Facebook เฟซเพื่อนเต็มกดติดตามแทนเนาะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ หก เวลาทำงาน แปดโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่ม เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมหยุดงานเนาะและอีกช่องทาง และนี่คือเพจของผมนะครับ Bw Phuket จี พี เอส ตกปลาก็จะมีน้องแอดมินคอยตอบข้อมูลให้ท่านนะครับ และอีกช่องทาง TikTok นะครับ Bw Phuket หรือท่านพิมพ์เพียงแค่บังวุฒภูเก็ตก็โอเคแล้ว
บางวิภูเก็ต ไฟฟ้าเข้าถึง
เนี่ยนาวารู้ไหมอ่ะพ่อพ่อเธอก่อนมารู้ไหมพ่อท่อพ่อเธอพูดว่าอะไร พ่อเธอบอกว่า กับแขกอ่ะไม่กลัวเลยมาถึงกับเราพ่อเธอไม่กลัวเลยฝีมือเป็นไงอ่ะตอนนี้พ่อพ่อเธอตอนนี้นั่งนับนกอยู่ใช่ไหมพ่อเธอนั่งนับนกอยู่ไหม
ดูปลาอยู่
ไหนปลาเลยอ่ะมุนเร็วเลยหรอมุนเร็วเลยมุนเร็วเลยมุนมุนเร็วอีกอ่าเออเล่ไปขั้นวาย
ปลา
เออมุนเร็วอีกเออมุนไป โอ้ธรรมชาติดีมากดูสังเกตดูหอยนี่หอยจุ๊บเจ๋งโอ้ยเจ๋งมันดูหอยธรรมชาติดีมากอ่าเป็นที่ส่วนตัวส่วนส่วนบุคคลนะครับตรงนี้อ่าครับผมได้รับความอนุเคราะห์ทางเจ้าของบ่อให้มาตกกันเนาะ เด็กๆได้ลองลองของกันมุนเร็วได้หลงอย่างอย่างเม้งอย่างเม้งหมาเขาเลยนะอย่างอย่างอย่างทำปากเล็มดูเขาดูมัดเออมุนไปลกเล่ไปขั้นจะเล่โรกนู่นเล่ไปขั้นถ้าว่าปลาถ้าว่าปลามันจะยิงไปขั้นเดี๋ยวสั้นอย่าอย่าเล่โรกมุนเลยอย่าอย่าทำปากอย่าทำปากเลี่ยมด้วย <laughs> เล่มุนเลย เออมุนไป สุดไหมสุดยอดบรรยากาศมุนอย่าเยอะแต่มุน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 ไปมุนไปเดี๋ยวเนี้ยทั้งดินมุนไปเออมุนนั่นเลยอย่าเล่แล้วมุนนั่นเลยไปขั้นเออเล่ไว้ปลาปลาขึ้นเท่าไหนเลยด้วยเออเลยปลาขึ้นเท่าไหน อันนู้นจะห้องรางเขาเขาซ่อนลูกอยู่นะแต่ว่าเราไม่ต้องทำตามมันนะเพราะวิชาเราไม่เหมือนกันอุ้ยปลาผ้าอุ้ยปลาปลาผ้าปลาผ้าเลยอุ้ยปลาผ้าเลยไปเดี๋ยวปลาผ้าเออมันเรื่อยมันเรื่อยเออถึงแหลนู้นแหลเนี้ยอะไรมาแหลเนี้ยอะไรมามาเนี้ยเนี้ยโหลเป็นแมคโครเนี่ยไทยดินเลยนู้น โอ้โหเออมันมามันเรื่อยเรื่อยเรื่อย อ๋อไปไงฟาคินมาเพื่อฟาคินเราไปเดี๋ยวปลดไปเดี๋ยวเดี๋ยวปลาเดี๋ยวปลาปล่อยเลยดูหกกินเลยนู้นปลาเผื่อฟาคิน เออเลยบอกเลยบอกเลยบอกไว้ฟาคินเลยบอกไว้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ต้องเปลี่ยนเนี้ยต้องเป็นเป็นเป็นเส้นเนี้ยลิ้นเนี้ยเนี้ยซับดีไหมนั่นเอออันนั้นเนี้ยนันได้เนี้ยนันได้ ปลาไม่กินเนี้ยผิวน้ำ นี่ได้เลยไหม
อันนี้มัน
เออ เออเล่นไปไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟาคินฟาคินเบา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 ไม่ต้องไม่ต้องรีบ เบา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  เผื่อฟาคิน เผื่อ ฟาฟาคิน เออฟาคินเบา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 เออไม่ต้องรีบเบาเบาไปเบาเบาไปเออไปต้องไม่ต้องรีบ เออปากเกาฟาคิน ปากปากเกาไม่ฟาคิน มุนเอเล่นซ้ายไม่เป็นเลยอยู่บ่ออยู่ผ่านเทซาโก้โอ้ย เยอะอยู่ผ่านเทซาโก้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยปลาดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยปลา
ชั่วโมงก็ไม่ขึ้น
ปลาได้อ่ะ
เก๋า
อ๋อ มันเค้งกันเนาะ เออ เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวมันเข้าต่อพานเดี๋ยวมันเข้าต่อพาน ได้ไหมเอากุมไว้กุมไว้โรดปลาไทยมันอุ้ยอุ้ยวิ่ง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 อุ้ยตัวนี้ขาไปอ่ะ โอ้ยวิ่งโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง ปัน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 เดี๋ยวพี่เขาไปก่อนนะพี่เขาขอไปก่อนนะแจ้งแจ้งเลย
สามที่จับของมัน
นั่นเนาะ
เออจับลุดขนโนี่มาจับขนานี่
เออ เออฟากินเอาเรือฟากินมีอะไรบอกพ่อไหม เบื่อ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ได้โอ๊ต
มงป่ามงฟากินฟากินท่านน่ะอย่าโยกอย่าอย่าวิทย์มันเดือดขาด
เออ ระวังคิปเปอร์มันพัดเลี่ย
เออ อย่าอย่าวิทย์อย่าวิทย์มันนะอย่าวิทย์ป่ามันขาดป่าอย่าวิทย์ธรรมดาพ่อเออไปหันหน้าเลยว่าไปเวลาจากป่าหันหน้าเลยว่าเออ ปันปันหันหันหน้าเลยปันปันด้วยหันหน้าเลยปันปันด้วยปันปัน โอ้ยทำซ้ายลงไปโหลดเดี๋ยวเดี๋ยวปลาทำให้นะเดี๋ยวนะโอ้ยบ่อบ่อสุดตัวนะครับ เอาไปอัดไปมันเคฟนะเออไปบ่อย่าวิทย์อย่าวิทย์อย่าวิทย์เด็ดขาดปลามันช้ำเสียเดี๋ยวไปเรื่อยเออโซ่โซ่ไป ปลาแข็งแรง
หมุนเฉยๆไม่ต้องนั้นแล้ว
เผื่อปลาแข็งแรงไหม เออปลาแข็งแรง เออเอานะเป้ปล่อยปลานะครับตัวนี้ปล่อยปลาเผื่อ เอองาพังงาพังงาไปเออปล่อย พังงาไปนะเป้ เปลี่ยนเนี้ยเผื่อเผื่อเนี้ยทีดี ไปอ่าง่วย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 อ่าฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
มือเฮมันแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่อยากจับจับวันนี้ไปไปรถวันนี้ง่วย
อ่า
อ่า โอเคเอามุนช้ามุนช้าเออมุนแลปันเบ็ดขันเบ็ดปลาใหญ่สูงลูกขันเบ็ดต่ำเออมุนอ่ามุนเช้ามุนช้าช้ามุนมาโอ้บรรยากาศดีมากครับบ่อบ่อส่วนตัวนะครับ ไงปันปันโอ้เหยื่อสวยปันตีไปปันตีไปอย่ายืดอย่าขี้เกียจตีไปเรื่อยมุนไปลูกมุนไปไงปันปันเจอปลามงเมื่อกี้เหนียวไหมโอ้ยปันปันตีฝีมือโอ้ยปันปันตีเก่งโอ้ยปันปันพ่อฝึกมาดีอ่ะ เผื่อฟ้าคิน เผื่อนะ อ๋อตอนนี้นะครับลูกลูกสาวของเจ้าของร้านก็กำลังดูลักษณะของปูเซชวนนะครับกำลังหมอบครับตอนนี้กำลังหมอบอยู่เลย
อูมัง
อูหมัง <laughs> อูหมัง อ๋อบรรยากาศนะครับบรรยากาศนู้นนะเดชาอยู่มุมนู้นนะครับเป็นเป็นบ่อส่วนตัวนะครับต้องขอขอบคุณเจ้าของบ่อครับนู่นอันนู้นเป็นหลานของเจ้าของบ่อนะให้พาเด็กๆได้มีโอกาสมาลองของกันนะครับอืมเพื่อลูกเอามุนมามุนมามุนมาแล้วปันปันระวังคันเบ็ดโอ้ยคันเบ็ดหักโอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวังระวังปันปัน
มันโยตรงนี้
เออโอ้ยโอ้ยปันปันเดี๋ยวกินเหยื่อนอนกินเหยื่อนอนโอ้ยกินเหยื่อบอกโอ้ยผอมเดี๋ยวผอมเดี๋ยวผอมเดี๋ยวผอม โอ้ยปันปัน
ปลาหรือติดหินเนาะ
โอ้ยโอ้ยปลาไหมโอ้ยโอ้ยอะไรโอ้ยปลาทำสร้างไม่รู้ปลากินเร็วโอ
โอ้ ยเดี๋ยว้คันก็หักอีกเกินออกอีกเออ
ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยปัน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 เวลาเวลาเวลาได้ปลาต้องหันดูพ่อด้วยหันหน้าดูหน้าพ่อด้วยเออ โอ้ยระวังระวังคันนะเด้อระวังโอ้ยโอ้ยนี่ปลาอยู่ในรูให้ลงไปที่เดิมหรือเปล่าแล้วยี่เนี่ยข่าวรูนี่
ไอ้ปัญโย
โอ้ทำได้เป็นนอนเยี่ยนอนไหม โอ้ยวันนี้
ไหนมานี่ไหนดู
ดูปัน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 หันดูหน้าหันหันดูหน้าเจ้าของร้านด้วย
เอาเอา เฮ้ยไม่ใช่แล้วปล่อย
ไม่ใช่เลยโอ้ย
ปล่อยปล่อย
โอ้ยโอ้ยเรียกคารูคารู โอ้ยโอ้ยโอ้ยให้เล็กให้เล็ก